คนเราเมื่อมีอายุมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกิน 35 ปีขึ้นไป 40 ปีขึ้นไป 50 ขึ้นไป เราก็แก่ลง เพราะว่าร่างกายหยุดการเจริญเติบโต ดังนั้นในช่วงนี้แหละครับที่ร่างกายหยุดการเจริญเติบโตเนี่ยร่างกายจะเกิดเซลล์ขึ้นมา 2 กลุ่มที่น่าสนใจนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เรียกว่า apoptosis apoptosis หมายถึงกระบวนการสลายเซลล์เก่าที่มีอายุ 6 ปี 7 ปี 10 ปีไปแล้ว ให้ตายไปหมดไป แล้วก็ร่างกายก็สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาแทนที่ให้กับท่านผู้ชม ผมก็มีท่านผู้ชมก็มีเหมือนกัน ระบบนี้นะครับเรียกว่า apoptosis เป็นระบบปกติธรรมดา เป็นข้อที่ 1 เซลล์กลุ่มที่1นะครับยิ่งมีอายุมากขึ้น apoptosis ก็เริ่มมากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเป็นกฎธรรมชาติทั่ว ๆ ไป แต่กลุ่มที่2นี้สิครับน่าสนใจ เป็นเซลล์ที่จะอยู่ก็ไม่อยู่ เป็นเซลล์ที่จะตายก็ไม่ตาย มันคาราคาซังอยู่กับร่างกายของท่าน และการคาราคาซังอยู่แบบนี้เนี่ยนะครับเมื่อมีอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไอ้ปริมาณเซลล์ที่จะอยู่ก็ไม่อยู่จะตายก็ไม่ตายเนี่ยก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นั่นคือเซลล์ที่ทำให้ท่านเกิดอาการเจ็บป่วยง่าย แล้วก็ดูแก่ลง เหนียงคอเริ่มมากขึ้น เริ่มเด่นชัดขึ้น ผิวหนังเริ่มเหี่ยวย่น ตีนกาเริ่มชัดขึ้นร่องน้ำหมากก็เริ่มปรากฏ บนเส้นหน้าผากก็เริ่มปรากฏ ความเหี่ยวทั้งหลาย กระทั้งหลายตำหนิต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากผิวกายทั้งหลายเกิดขึ้น ก็เพราะเหตุว่ามีเซลล์ที่มันจะอยู่ก็ไม่อยู่จะตายก็ไม่ตายเนี่ยมีปริมาณเพิ่มขึ้นตามอายุขัยที่เพิ่มขึ้น ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าเป็นเซลล์ซอมบี้หรือซอมบี้เซลล์ถ้าพูดเป็นไทยง่ายๆ ก็คือเซลล์ผีดิบนั่นเองเซลล์ผีดิบนะฮะพูดฟังเข้าใจง่ายๆไอ้เซลล์ผีดิบเนี่ยมันมีอยู่กับเรามากเท่าไหร่แล้วก็จะดูแก่ลงแก่ลงแก่ลง แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคือ ถ้ายิ่งมีเซลล์ผีดิบหรือซอมบี้เซลล์มากขึ้น ท่านจึงมีอาการป่วยได้ง่ายขึ้น สุขภาพเริ่มเสื่อมโทรมลงเมื่ออายุมากขึ้น อายุก็มากขึ้น แต่อาการป่วยเริ่มมีอาการมากขึ้น บางคนป่วย 2 โรค 3 โรค 3 โรค 4 โรคในคนคนเดียวกัน ในยามที่แก่เฒ่า อันนี้เป็นชีวิตที่ไม่น่าอยู่อย่างยิ่งใช่ไหมครับ เป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมไม่พึงปรารถนาอย่างยิ่ง ดังนี้วันนี้ผมมาด้วยการนำเสนอวิธีการทำลายไอ้ซอมบี้เซลล์เนี่ยของเราเนี่ยให้มันหายไป ด้วยการใช้หลักการทางด้านโภชนาการ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการทฤษฎีชะลอวัยหรือ anti aging ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับผมใช้อาหารที่ผมคิดค้นขึ้นสร้างขึ้นมาใช้ในการทำลายซอมบี้เซลล์หรือเซลล์ผีดิบนี้ให้ค่อยๆ จางไปจางไปจางไป ด้วยระบบโปรตีนบำบัดด้วยระบบการสร้างสมดุลทางโภชนาการ ทั้งหมดนี้เป็นกลุ่มอาหารที่ผมสร้างขึ้นเพื่อให้ท่านผู้ชมเอาไปบริโภค สักประมาณครึ่งหนึ่งของอาหารในแต่ละวันนะฮะประมาณครึ่งหนึ่งของอาหารในทุกๆวันที่ท่านทาน ในครึ่งหนึ่งเนี่ยจะประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 6 ประการด้วยกัน ประการแรกก็คือตัวอาหารทดแทนที่เป็นธัญพืช ตัวที่ 2 ก็คือเป็นกลุ่มของวิตามินซีที่เป็นเครื่องดื่ม วิตามินซีซึ่งเอามาผสมกับตัวธัญพืชเนี้ยเอามาผสมรับประทานเป็นอาหารปกติ 1 มื้ออร่อยเลย อร่อยมากด้วย ตัวที่ 3 ก็คือตัวโปรไบโอติกเพื่อใช้ในการสร้างสมดุลทางลำไส้ของท่านและอื่นๆ ตัวที่ 5 ก็คือตัว amino myzegrain เป็นชนิดเม็ด เป็นการสร้างโปรตีนสมดุลให้ร่างกาย และตัวที่ 5 L-arginine ตัวที่ 6 คือทอรีน ทั้งหมดนี้เราจัดเป็นเซตจัดเป็นชุดเอาไว้ให้ท่านทานในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน เซตหนึ่งใช้ได้ 2 เดือน คิดแล้วเฉลี่ยแล้วราคาก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณท่านทานอาหารนอกบ้าน 1 มื้อ นั่นก็คือสิ่งที่ เราสร้างขึ้นมาเพื่อออกแบบเอาไว้ให้เพื่อให้ชุดอาหารทดแทนเพื่อในการทำลายเซลล์ผีดิบเนี่ยเกิดประสิทธิภาพสูงสุดคืออะไร อาหารชุดนี้จะเป็นอาหารที่มีประสิทธิภาพสูงสุดอย่างยิ่งในการสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงในการสร้างระบบภูมิต้านทานในลำไส้แข็งแรงภูมิต้านทานอื่นๆในร่างกายแข็งแรงทำให้ต่อมน้ำเหลืองทุกต่อมในร่างกายของท่านซึ่งเป็นแหล่งในการสร้างและเก็บกักภูมิต้านทานของท่านมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงสุดเมื่อภูมิต้านทานสูงสุดและสมดุลก็จะดึงให้อีก11ระบบของร่างกายเนี่ยสูงสุดและสมดุลตามไปด้วยดังนั้นเมื่อทั้งหมดแล้วเมื่อสรุปแล้วทำให้12ระบบของร่างกายท่านเกิดความสมบูรณ์สูงสุดการทำลายล้างเซลล์ผีดิบก็จะเริ่มต้นด้วยความมีประสิทธิภาพสูงสุดดังนั้นการใช้อาหารชุดนี้ประมาณเดือนถึง2เดือนเห็นผลชัดเจนว่าผิวพรรณดีเต่งตึงขึ้นนะครับดูอายุของท่านจะน้อยลงไปประมาณ10 ปี 10 ปีเลยครับขอยืนยันดูตัวอย่างผมเป็นต้นเนี่ยผมใช้อาหารที่ผมสร้างขึ้นมาเองอยู่ตลอดเวลาใช้มาแล้ว26 ปีแล้วเป็นแบบนี้ไม่มีเหนียงที่คอตีนกาไม่มีร่องหน้าผากไม่มีความเหี่ยวย่นของตามร่างกายเนื้อตัวไม่มีนี่คือสิ่งที่ดูแล้วผมเหมือนคนอายุ60 ต้นๆแต่จริงๆปีนี้ผม73 ปีแล้วด้วยอาหารที่ผมสร้างขึ้นมาอย่างเป็นระบบนี้แหละครับทำให้ช่วยให้ท่านผู้ชมที่สนใจนะถ้าใครสนใจไม่อยากแก่เร็วไม่อยากป่วยเร็วหรือไม่อยากแก่ด้วยป่วยด้วยนะด้วยอาหารทดแทนชุดพิเศษนี้เรียกว่าชุดฟื้นฟูนี้นะครับโทรศัพท์มาหรือทักไลน์มาก็ได้นะครับตามข้างล่างที่คืนนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะติดต่อผมได้แล้วก็จะส่งให้ถึงบ้านโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับและผมให้คำปรึกษาเป็นการส่วนตัวให้กับทุกๆท่านเลยใครมีปัญหานอกจากเรื่องของการชะลอวัยด้วยหรือมีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เป็นอยู่เป็นโรคประจำตัวอยู่ก็ผมก็จะให้ข้อมูลให้คำปรึกษาไปพร้อมๆกันเลยพร้อมๆกันกับการที่ล้างทั้งหมดในร่างกายท่านเนี่ยให้เกิดความสะอาดสูงสุดจนภูมิต้านทานสูงสุดทำให้ซอมบี้เซลล์หรือเซลล์ผีดิบของเราค่อยๆถูกทำลายจางไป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 นั่นคือสิ่งที่เป็นจุดมุ่งหมายของศูนย์ซีเกรนก็หวังว่าคงจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีประโยชน์สูงสุดเลยนะต่อท่านที่เริ่มมีอายุขัยมากขึ้นนะครับ40ไปแล้วเริ่มแก่ตัวแล้วนะครับอย่าหลงระเริงอยู่กับอาหารการกินหรือความสะดวกในชีวิตมากเกินไปแต่ต้องใส่ใจกับเรื่องของโภชนาการที่เหมาะสมด้วยเพื่อป้องกันไม่เราแก่เร็วป้องกันไม่เราป่วยง่ายผมอยากจะเห็นทุกๆท่านที่เป็นสมาชิกของศูนย์ซีเกรนหรือเพื่อนๆผมที่ทุกคนนะอายุมากขึ้นแก่เฒ่ามากขึ้นอายุมากขึ้นก็จริงอยู่อันนี้เราห้ามไม่ได้แต่แก่อย่างไรไม่ป่วยแก่อย่างไรไม่มีโรคภัยประจำตัวนี่คือสิ่งที่เป็นยอดปรารถนาของมนุษยชาตินะครับดังนั้นกระบวนการที่ผมนำเสนอนี้หรืออาหารที่ผมนำเสนอนี้จะพาท่านไปสู่การที่มีอายุสูงขึ้นก็จริงแต่อาการป่วยไข้อาการเจ็บป่วยไม่มีแข็งแรงสมบูรณ์กระปรี้กระเปร่าสดชื่นหลับสบายขับถ่ายสะดวกนะครับทุกๆท่านก็หวังว่าคงจะเป็นคลิปที่ทุกๆท่านต้องการผมยินดีที่จะเป็นเพื่อนปรึกษาปัญหาสุขภาพในทุกๆมิติให้กับท่านนะครับพร้อมกับนำเสนอผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้มาให้ท่านด้วยศึกษาข้อมูลศึกษาผลิตภัณฑ์ได้จากที่เราขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วเราก็จะให้เป็นข้อมูลเป็นคนๆไปสนใจก็ผมรออยู่นะครับหวังว่าเราจะได้เป็นเพื่อนกันในระยะยาวๆยังมีอายุขัยไปอีกนานหลายสิบปีโดย สุขภาพดีไม่มีซอมบี้เซลล์มากเกินไป และก็ไม่ป่วยไข้เลยแม้แต่โรคเดียว ขอส่งความปรารถนาดีให้กับทุกๆท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ